สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ เอ็ม จี น้องก้อยจังอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะน้องก้อยนะคะ และทีมงาน เอ็ม จี นครหลวงบางนานะคะ เรามีส่งมอบรถกันนะคะ นี่เลยนะคะ ถึงขณะนี้นะคะโชว์รูมเราจะกำลังรีโนเวทอยู่ เราก็มาใช้พื้นที่ของ Ford ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเจ้าของเดียวกันค่ะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ก็จะพามาชมนะคะรถส่งมอบคันนี้นะคะ จัดเต็มมากเลยค่ะ จัดเต็มเรื่องอะไรนะคะ ลูกค้ามาดูเลยนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าผ่านโปรโมชั่นฟรีดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ พร้อมกับนะคะตัวนี้โปรโมชั่นในส่วนของชุดแต่งด้วยนะคะ ชุดแต่งของเซนโต้ค่ะห้า ห้า อาร์ ขอโทษสี่ชิ้นรอบคันค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของสัญลักษณ์เซนโต้อยู่ด้านท้ายนี้นะคะอ่าคันนี้นะคะแต่งเต็มมากเลยนะคะ ได้ทั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ ได้ทั้งในส่วนของอ่าประตูท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์คลิกค่ะ แล้วก็มีในส่วนของนี้นะคะ คิ้วคันศาสตร์แท้นะคะคันนี้เลยนะคะ จัดเต็มมากๆค่ะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของแถมแบบจุกๆเลยค่ะอ่า หากคุณลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ติดต่อเข้ามาทางเพจ เอ็ม จี น้องก้อยจังได้เลยนะคะ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง นะคะ เก้า สี่ หก นะคะ สอง สี่ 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 ติดต่อหาน้องก้อยจังได้เลยค่ะ